เศรษฐกิจทุกมื้อนี้ปกติก็หาเงินยากอยู่แล้ว พาดมาเจอโควิดซาเข้าไป อาดแฮ่งหาเงินยากกว่าเก่า สวัสดีครับพี่น้อง แน่นอนแล้วครับว่าตอนนี้ทุกคนต้องเจอปัญหาที่บ่แตกต่างกันนะครับผม แน่นอนแล้วครับว่าต้องเป็นเรื่องเดียว ก็คือโควิดสิบเก้านะครับผม ปกติคนไทยเราก็หาเงินยากอยู่แล้ว พัดโรคร้ายเข้ามา แน่นอนแล้วครับว่าทุกคนต้องเครียดอยู่ตอนนี้ อ่า คือสิบ่แตกต่างกันดอกครับความคิดในตอนนี้ พี่น้องครับ ผมเข้าใจพี่น้องซุผู้ซุคนนะครับว่า ตอนนี้พี่น้องกำลังเกิดอาการเครียดอย่างหนักกับเหตุการณ์แบบบ่ได้ตั้งตัว ถ้าเป็นมวยกะแม่นมวยลืมการ์ด ถูกน็อกนะครับผม แน่นอนล่ะครับว่าตอนนี้พี่น้องไทยเรากำลังถูกน็อก กำลังถูกช็อตกับเงินทองและเครียดย้านติดโรคนะครับผม แต่ผมอยากให้พี่น้องเข้าใจว่ามันบ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นดอกครับ เรื่องแบบนี้ แต่มันเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องทำใจยอมรับความจริงกับมัน แล้วก็หาวิธีป้องกัน นั่นก็คือใส่หน้ากากอนามัย ไปไสมาไสจับหั้นจับนี่ก็ให้ล้างเจลครับ เจลพกติดไว้มันจะได้ปลอดภัยนะครับผม ถึงบ่เต็มร้อยมันก็ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีนะครับ ความปลอดภัยกับตัวเรา กว่าเราสิโตได้พ่อแม่เราเลี้ยงมาจนกว่าสิใหญ่เบิดเงินไปตั้งหลาย ดิ้นรนเหงื่อจักแม่นจักถังล่ะครับผม เทื่อสิใหญ่ เราต้องรักษาชีวิตเราไว้ดีดีนะครับผม แน่นอนล่ะครับว่าทุกคนต้องรักชีวิตเจ้าของ รักษามันไว้ให้ดีครับ ให้มันโดนที่สุดเท่าที่เราสิโดนได้ เพราะว่าเกิดมาชาติหน้าหรือว่าบ่มี เราบ่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ครับ หรือว่าเกิดมาเราก็บ่รู้ว่าเราสิเป็นแนวใดนะครับผม สิเกิดเป็นหมูเป็นหมากากาก็แล้วแต่ ผมก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าช่วงเกิดเป็นมนุษย์นี้เฮ็ดให้มันดีที่สุดครับ รักษาชีวิตเจ้าของไว้ เป็นห่วงซุผู้ซุคนครับ อย่าประมาทครับ ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย อย่าประมาทครับ สวัสดีครับ